เรื่องที่กลับแล้วเดี๋ยว
คือ ผมว่าถ้าพวกเรา พี่น้อง สื่อมวลชนเนี่ยตามสถานการณ์จริงบนโลก จากการประชุมคอป หรือ ผลกระทบจากโควิด หรือแม้แต่ผลกระทบจากเทคโนโลยีใหม่เกิดและทำลายล้างเทคโนโลยีเก่าที่เรียกว่า disruption เนี่ย เอาแค่สามตัวเนี่ย
เปิด
ผลกระทบมันจะเกิดต่อคนตกงานจำนวนมหึมา แล้ว ที่น่ากลัวที่สุดคือระบบการผลิตอาหารเนี่ยมันจะ drop ลง ด้วยข้อจำกัดของอากาศที่แย่ใช่ไหมที่เขากังวลเรื่องโลกร้อนความแปรปรวนสภาพอากาศจะทำให้พืชพันธุ์ในอาหารไม่ออกดอกออกผล ระบบ ที่เราเรียกว่ากสิกรรมเนี่ยกสิกสิแปลว่าการเพาะปลูกไถหว่านการสร้างอาหารเนี่ยมันเป็นอารยธรรมนะกสิกรรมไม่ใช่เกษตรกรรม
มันเสียบไอโฟนไง อืม
เกษตรมันแปลว่าเขต คำว่าเกษตรหมายถึงเขตหมายถึงหมายถึงอู่หรือแอ่งเนี่ย
ค่ะ
แต่กสิกรรมเนี่ยหมายถึงอารยธรรมของมนุษย์ที่ สร้างอาหารสร้างยาสร้างอากาศบริสุทธิ์ให้เนี่ย
อืม
คือระบบที่เรากำลังทำเนี่ยเดินเข้ามาก็สัมผัสได้ว่า คุณไปดูในไร่อ้อยอ่ะ
ค่ะ
แค่ลงไปเดินเนี่ยไม่อยากเดินเลย มันเป็นพิษตั้งแต่ยาฆ่าหญ้าเป็นพิษตั้งแต่ความเป็นกรดของดิน เดินเข้าไปเท้าเป็นแผลเกิดน้ำกัดเท้าเกิดโรคฉี่หนูอะไรเต็มแต่ในกสิกรรมจะไม่มีโรคฉี่หนูไม่มีปัญหาเรื่องน้ำกัดเท้าเป็นแผลเดินย่ำลงไปแผลหาย คือเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ต้องพิสูจน์ด้วยวิทยาศาสตร์ และการพิสูจน์ดีที่สุดคือลงมือทำให้ดูมัน
อืม
เราจึงใช้วิธีการที่จะสร้างตัวอย่างนี่คือตัวอย่างความสำเร็จว่า เขาเป็นนักกฎหมายนะแต่ว่าเขาเห็นคุณค่าของสิ่งนี้ก็มาช่วยกันสร้างอย่างเงี้ยเป็นงานรีเสิร์ชเป็นงานวิจัยพิสูจน์ให้ดูเป็นวิจัยปฏิบัติการจริงๆแล้วก็แก้ปัญหาโลกร้อนแก้ได้ก็โลกเล็กๆเนี่ยหกไร่เนี่ย microclimate มันเย็นชัดๆใต้ร่มไม้เหมือนเย็นความชื้นสัมผัสในอากาศก็สูงความชื้นใต้ดินก็สูงอาหารขุดลงไปใต้ดินก็มี ดำลงไปในคูก็มีอาหาร พืชที่อยู่ในน้ำ ปลากุ้งปูหอย เป็นออร์แกนิกล้วนเป็นธรรมชาติเราจึงเรียกว่ากสิกรรมธรรมชาติ ผมว่าเรื่องนี้มันเรื่องใหญ่มากสำหรับมนุษยชาติยุคนี้นะ ยิ่งเจอสภาวะโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรง คนขาดอาหารทั้งสุดท้ายโลกกัน ไม่มีจะกิน ก็แย่งพื้นที่กันแย่งแหล่งอาหารแย่งทะเล ทะเลเป็นแหล่งอาหารนี่ เราก็ช่วยกันทำลายมันก็แย่งกันสุดท้าย โลกมันจะอยู่ยังไง นี่คือสิ่งที่ ทั้งโลกรู้กันทั้งนั้น เขาจึงจำนนต่อประเทศไทยที่มีประมุข ซึ่งเป็นข้าวนอกนาประมุขเราอ่ะเป็น เป็นเขาเรียกเป็นลูกชาวบ้านอ่ะประมุขของเราเป็นลูกชาวบ้าน แม่ก็เป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดานี่เอง ไม่เป็นเชื้อเจ้าอะไรเขาแม่ แต่ทำงานหนักตลอดชีวิต ชีวิตจนรางวัลยี่สิบกว่ารางวัลทั้งโลกนะ แล้วก็ ทั่วโลกบอกว่ามนุษย์จะไม่อดอยาก ก็มาเชิญกษัตริย์ไทยไปเป็นทูต หยุดความอดอยากหิวโหยอย่างนี้ รางวัลดินโลกก็ให้ตั้งชื่อ King ภูมิพล World Soil Day Award ให้เราเนี่ยเป็นคนจับเป็นแม่งานทำงานร่วมกันทั้งโลก โดยเอาหลักคิดพระเจ้า กษัตริย์ไทยทำตั้ง CESLA ขึ้นมา Center of Excellence for Soil Research in Asia ก็ตั้งในบ้านเรา ก็เผยแพร่ ทำให้ดินสมบูรณ์ให้น้ำสมบูรณ์ พี่ยังคุยกับคุณ อาทิตย์ว่า อ้อยเนี่ยจัดระบบอนุรักษ์ดินจัดระบบอนุรักษ์น้ำสร้างป่า สร้าง microclimate เล็กๆ ลดพื้นที่ลงสาม มีชาวบ้านมีสิบไร่ ลดลงสามไร่เอามาสร้างป่า สามอย่างประโยชน์สี่อย่าง จัดระบบอนุรักษ์ดินน้ำดีๆ ปลูกอ้อยแค่เจ็ดไร่ผลผลิตมากกว่าสิบไร่อีกที่เขาปลูกแบบเนี้ย อันนี้ต้องทำให้ได้ พูดไปเขียนตำราไป ไหนของจริงอยู่ไหน ชาวบ้านเขาไม่เอา ไม่อ่านหนังสือหรอกชาวบ้าน ถึงอ่านเขาก็ไม่เชื่อไหนทำให้ดูหน่อยดิ ต้นทุนต่ำลงผลผลิต ต่อไร่ดีขึ้นเขาอยู่ได้ดีขึ้น นอกจากมีอ้อยไว้ขายเขายังมีปลาไว้กินมีผักไว้กินมีอากาศบริสุทธิ์เย็นกว่าเก่า อย่างนี้มันจึงจะเกิดการเปลี่ยนแปลง